Lida Tarot สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก๊อฟก็จะมาทำ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อเร็วๆนี้จะมีใครเข้ามาจีบเราไหมนะคะ จะเป็นคลิปสั้นๆ หัวข้อสั้นๆนะคะ ซึ่งการอ่านนะก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ยังเป็นการอ่านแบบโดยรวมแบบ general reading นะ เข้ามารับฟังรับชมก็คือฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าอิน อย่าซีเรียสนะคะ กับการอ่านของแม่หมอนะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ยังไงอะไรที่ไม่ดีก็เก็บไว้กับตรงนี้เนาะ แต่ถ้าอะไรที่ดีก็เอากลับไปปรับใช้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังแม่หมอช่อง Lida Tarot นะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาช่วยติดตามคอมเมนต์นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ มีทั้งหมด3กองให้เลือกค่ะ มีกองเทียนสีชมพูนะคะ และกองสีเขียว แล้วก็สีม่วงนะคะ มี3กองเลือกนะคะ ถ้าเลือกกันแล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผู้ที่เลือกไพ่กองที่1เทียนสีชมพูนะคะ ว่าเร็วๆนี้จะมีใครเข้ามาจีบบ้างไหมเนาะนะคะ อันนี้ก็คือดูได้ทั้งคนโสดแล้วก็คนที่ยังรู้สึกว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันเลยค่ะ 7ถ้วยค่ะ ใบแรกนะคะ 9เหรียญ 1ถ้วย 3ไม้เท้า แล้วก็9ถ้วยนะคะ เรามองว่าณเวลานี้ คนที่เลือกกองนี้นะ ตัวคุณยังอยู่แบบ โสดๆ สวยๆ รวยๆ นะคะ คุณเองหรือเปล่าเอ่ย ที่ยังคงเลือกอยู่ มีหลายตัวเลือก มีหลายช้อยส์ นะคะ ที่ยังไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดี เห็นผู้หญิงคนนี้นั่งกอดเข่าไหมคะ ตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาสานสัมพันธ์ค่อนข้างหลายคน หรือมีช้อยส์ค่อนข้างเยอะนะ ซึ่งณเวลาเนี้ย เรามองว่าคุณยังไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าคุณจะเลือกคนไหน ที่คุณรู้สึกว่าเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ แล้วที่สำคัญตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ดูแบบ คือสวยและรวยมากอะค่ะ มีไพ่9เหรียญขึ้นมานะคะ เป็นคนโสดที่แบบ ฉันอยู่ของฉันได้อะฉันไม่มีแฟนฉันก็อยู่ได้ เพราะฉันก็มีเงิน ฉันมีหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้ว มีการเงินที่มั่นคงแล้ว แล้วฉันก็สวย นะคะ คนกองนี้เป็นคนที่ดูสวยสง่าเซ็กซี่นะคะ คือเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างดูมีเสน่ห์ดูมีการแต่งเนื้อแต่งตัวค่อนข้างที่จะแบบ โอเคเลยนะคะ เป็นคนที่ยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเองโดยที่ไม่ได้ง้อ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีผู้ชาย หรือถ้าเป็นผู้ชายเข้ามาดูก็คือเป็นผู้ชายที่มีความมั่นคง ในเรื่องของฐานะการเงินแล้วนะคะ กองนี้นะเรามองว่าจริงๆแล้วตัวคุณเองอ่ะก็ยังอยากที่จะมีความรักดีๆเข้ามานะคะ อยากจะมีความรัก อยากจะให้ใครเข้ามาสานสัมพันธ์ หรือตัวคุณเองเนี่ยคุณก็ต้องการที่จะ มอบความรักให้กับใครสักคนหนึ่งแต่คุณน่ะเหมือนกับยังเลือกไม่ได้ คุณน่าจะเป็นคนที่อยู่โสดมานานนะคะจนรู้สึกว่า ความรักเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เติมเต็มคุณสักเท่าไหร่แต่ถามว่าลึกๆแล้วคุณอยากที่จะมีความรักไหมคุณอยากนะคะแต่คุณอยากจะเจอความรักที่ดีจริงๆสำหรับคุณ คนกองนี้ค่อนข้างที่จะมีเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง ถ้าเกิดจะมีความรักคุณจะต้องมั่นใจว่ารักครั้งนี้จะเป็นรักที่ดีที่สุดและเป็นความรักที่สามารถเติมเต็มคุณได้ที่สุดเพราะตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่โปรไฟล์ดีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งในขณะเนี้ย ตัวคุณน่ะก็ยังคงที่เฝ้ารออยู่นะคะ เฝ้ารอคอยใครบางคนนะที่จะมามอบความรักที่จะมามอบความสัมพันธ์ให้กับคุณเรามองว่าตัวคุณเองนะเวลาเนี้ยคุณอาจจะมีคนพูดคนคุยบ้างแล้วล่ะค่ะแล้วก็อาจจะมีหลายช้อยเข้ามาให้เลือก แต่ตัวคุณยังกล้าๆกลัวๆยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจเพราะคุณกลัวว่า ถ้าคุณตัดสินใจเลือกแล้วคุณกลัวตัดสินใจผิดพลาด คุณก็เลยจะค่อนข้างให้เวลากับตัวเองนิดนึงในการที่จะเลือก ว่าใครที่จะเป็นคนที่ดีที่สุดเป็นความรักที่ดีที่สุดสำหรับคุณครั้งนี้นะคะซึ่งเรามองว่าณเวลาเนี้ยตัวคุณกำลังยืนรอคอยใครบางคนนะคะหรือในกรณีถ้าคุณมีคนพูดคนคุยอยู่แล้ว คุณอาจกำลังจะรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่ที่อาจจะมีในเรื่องของระยะทาง คุณอาจจะอยู่ไกลกันนะคะอยู่ต่างชาติต่างภาษาต่างจังหวัดต่างอำเภอเป็นคนที่คุณมองแบบเห็นไหมคะมองออกไปไกลๆโพ้นทะเลอยู่คนละแบบ อยู่ไกลกันมากอะค่ะก็เป็นไปได้นะคุณอาจจะมีคนที่คุณ คาดหวังไว้ในใจแล้วมีคนในดวงใจแล้วแต่เพียงแค่ว่าณเวลาเนี้ย คุณยังคงรอคอยเขาอยู่ นะรอคอยการเติมเต็มจากเขาก็ได้ มันก็เลยยังไม่มีในเรื่องของ ความชัดเจนของไพ่ที่ออกมาว่าจะมีใครเข้ามาหรือเปล่าแต่เรามองว่า ตัวคุณนะเวลาเนี้ยคุณอยากที่จะอยู่โสดๆสวยๆยังแบบคงเลือก ยังคงเลือกอยู่ยังคงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แต่คนในใจคุณก็อาจจะมีอยู่อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษากับคุณก็ได้นะคะที่อยู่ไกลคนละฝั่งทะเลเลยอะไรประมาณนี้นะ แล้วที่สำคัญตัวคุณเองอ่ะเรามองว่าตัวคุณก็ไม่ได้ขาดความรักเลยนะคะ เห็นไหมเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมนั่งแบบเมินเฉยใส่ถ้วยมากอ่ะ กองเนี้ยเรามองว่า คุณเข้ามาถามเนี่ย คุณเข้ามาถามเหมือนกับว่าอยากจะรู้ว่าใครแบบจะมีใครที่เข้ามาแบบจริงจังกับคุณไหมอะไรไหมแต่เรามองว่าน่าจะเป็นตัวคุณนะที่ ค่อนข้างจะมีสเปคค่อนข้างสูง แล้วก็ ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่โปรไฟล์ดีมากๆนะคะ ตัวคุณมีความรักอยู่รอบตัวเลยค่ะคุณไม่ได้ขาดรักเลยนะมีคนเข้ามาหยิบยื่นถ้วยให้คุณอยู่ตลอดเวลา แต่เป็นคุณมากกว่าที่คุณยังคงเลือกไม่ได้ว่าคุณจะเลือกใคร นะคะซึ่งเรามองว่าณเวลาเนี้ยมันมีแน่นอนอ่ะคนในใจคุณอ่ะมีอยู่แต่คุณยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเป็นคนคนนี้ คุณก็เลยยังนั่งแบบเฉยๆเมินๆ don't care อยู่ จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคนกองเนี้ยดูแบบสตรองมากอะค่ะสวยและรวยมากประมาณนี้มากเงินแล้วก็มีความรักอยู่รอบตัวเลยนะ กองเทียนสีชมพูนะคะถามว่า ตอนนี้ มีใครที่จะเข้ามาจีบคุณหรือยังเรามองว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีช้อยเข้ามาให้คุณเลือกเยอะมากเลยนะคะแต่คุณน่ะยังไม่ได้เลือกยังไม่ได้ตัดสินใจแต่คุณมีคนที่คุณรอคอยอยู่แล้วล่ะค่ะนะคุณกำลังยืนรอคอยคนคนนั้นอยู่อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณก็ได้ นะคะซึ่ง หนึ่งถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ของการเริ่มต้น คุณกำลังคิดที่จะเริ่มต้นคุณกำลังคิดที่จะตัดสินใจให้โอกาสกับใครสักคนหนึ่งแต่คุณยังไม่ได้ตัดสินใจอย่างชัดเจนว่าคุณน่ะจะเลือกคนคนนั้นมันก็เลยยังไม่มีไพ่ของคนที่เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณ นะคะเรามองว่าคุณยังอยู่แบบสดสดสวยๆแต่ถ้าใครมามอบความรักที่เติมเต็มให้ได้กับคุณคุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นกับคนคนนั้นนะ กองนี้ก็ จริงๆแล้วคุณแบบคุณสวยแล้วรวยมากอะ่ะ คุณก็เลือกตัดสินใจได้เลยค่ะคุณจะอยู่เป็นโสด หรือว่าคุณจะเลือกใครสักคนที่เข้ามาเคียงข้างคุณก็ได้นะคะแต่ขอให้คุณใช้ความรู้สึกของตัวคุณเท่านั้นนะในการเลือกและในการตัดสินใจคุณจะอย่าเอาแบบคำทำนายของแม่หมอหรือว่า คำพูดของคนอื่นๆคนรอบข้างไปตัดสินแทนคุณไม่ได้นะคะตัวคุณเท่านั้นจิตใจความรู้สึกความต้องการของคุณเท่านั้นที่จะเป็นคนตัดสินใจนะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเรามาดูผู้ที่เลือกไพ่กองที่2เทียนสีเขียวนะคะว่าเร็วๆนี้จะมีใครเข้ามาจีบคุณเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณบ้างหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรก The World ใบที่2 8เหรียญ 8ถ้วย The Hermit King of Wands คนนี้ มีเข้ามาแน่นอนค่ะ สักครู่นะคะ <coughs> ขอโทษทีนะคะ กองสีเขียวคะ คุณกำลังดูดูคุยคุยกับต่างชาติต่างภาษาหรือเปล่าเอ่ย คุณกำลังสื่อสารกับเขาทางผ่านทางโลกออนไลน์หรือเปล่าคะ นะ มีไพ่ The World ขึ้นมา ไพ่ The World นี่ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณกำลังคุยอยู่กับคนที่ อยู่ต่างถิ่นแดนไกล อาจจะเป็นคนต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมกับคุณได้ คนคนนี้นะคะจะเป็นหนุ่มรูปงาม King of Wands ที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณในไม่ช้านี้ นะคะ อาจจะเป็นหนุ่มต่างประเทศก็ได้นะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีพลังงานของการเป็นแบบ เป็นต่างชาติค่อนข้างมากนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนไทยที่ไปใช้ชีวิตในต่างชาติก็ได้ หรือเป็นคนไทยที่ไปทำงานในต่างชาติก็ได้นะคะ หรือแม้แต่ตัวคุณเองก็ได้นะ ที่คุณอยู่ต่างชาติ แต่แน่นอนค่ะ ในไม่ช้านี้จะมีพ่อหนุ่มรูปงาม King of Wands เป็นคนที่มีเสน่ห์ มี passion นะคะ และเป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างที่จะมั่นคงด้วยในระดับหนึ่งแล้วนะคะ มี8เหรียญขึ้นมา คนคนนี้เป็นคนที่ ขยันทำงานทำมาหากิน สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคง จริงจังในชีวิตนะ เป็นคนที่พูดจริงทำจริง เป็นคนที่ มีความคิด เป็นผู้ใหญ่นะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีวุฒิภาวะมากพอแล้วที่จะเข้ามาดูแลคุณมาสานสัมพันธ์กับคุณมาเป็นคนรักที่ดีให้กับคุณ แต่ณเวลานี้นะคะ คุณอาจจะยังต้องรออีกสักพักหนึ่ง ซึ่งคนคนนี้พลังงานของกองนี้นะคะ เป็นไปได้ทั้งรักครั้งใหม่และรักครั้งเก่า เพราะอะไรรู้ไหมคะ มีไพ่8ถ้วยขึ้นมา คนที่คุณเข้ามาถามถึงเนี่ยว่าจะมีใครเข้ามาจีบคุณไหม เรามองว่า คนคนนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าเขากับคุณเนี่ยเคยมีการสื่อสารกันมาแล้ว เคยมี relationship กันมาแล้ว แต่อาจจะด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ทำให้คุณกับเขาต้องมีการเดินออกจากกันไป เดินออกจากชีวิตกันไปในระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งณเวลานี้นะคะ คนคนนี้กำลังเฝ้ามองคุณอยู่ค่ะ กำลังส่องอยู่เลย นะ ถ้าคุณกับเขาไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันณเวลานี้นะคะ หรืออาจจะเงียบหายกันไป อยากจะบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาแอบดูคุณอยู่นะคะ แอบดูแอบส่อง แอบมองคุณอยู่ตลอดเวลาเลย เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่แบบ perfect อะค่ะนะคะ เป็นผู้หญิงที่แบบ เขาต้องการที่จะสานสัมพันธ์ด้วย เปรียบอีกนัยหนึ่งไพ่ The World ก็หมายถึงว่าเขามองว่าคุณเหมือนกับคนที่เขาต้องการเหมือนกับโลกทั้งใบของเขาอะค่ะ เป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบ มีทั้งความเซ็กซี่ มีทั้งความน่ารัก มีทั้งความเก่ง คือรอบด้านนะคะ คือคุณออราวอะค่ะนะคะ คุณมีครบทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณ เขาค่อนข้างมี passion ต่อคุณ นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้วนะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการก็ได้ นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ต่างประเทศ ก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนต่างประเทศที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยก็เป็นได้ นะคะ แต่แน่นอนอะในไม่ช้าเนี้ย เขาจะเข้ามา flirt คุณ เขาจะเข้ามาจีบคุณ เพราะตอนนี้เขากำลังแบบ ดูกันอยู่ เดี๋ยวเขาจะมามอบความรัก มามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณในไม่ช้านี้นะคะ ไพ่ไม้เท้าคือไพ่แห่งความรู้สึกแห่ง passion แห่งแบบ จิตวิญญาณที่มัน deep ความรู้สึกเขามันค่อนข้าง deep กับคุณมากอะค่ะ มี passion ต่อคุณมาก คุณมีเสน่ห์ต่อเขามาก ตัวเขาเองเขาก็เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์สุขุมรุ่มลึกนะ อาจจะเป็นคนที่อาจจะ ถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะมีหน้าตาที่คล้ายลูกครึ่งเหมือนกับพวกแขกขาวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แขกผสมกับฝรั่งอะไรประมาณนี้เนาะ กองเขียวคะเตรียมรอได้เลยนะคะ เร็วๆนี้จะมีคนเข้ามา flirt คุณแล้วนะ เตรียมรอเตรียมเปิดใจรอไว้ได้เลย อาจจะเป็นรักครั้งเก่า เอ้ย ครั้งเก่า คนรักเก่าหรือรักครั้งใหม่ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ พลังงานก็ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคนที่เลือกกองที่3นะคะ เทียนสีม่วงนะว่าเร็วๆนี้จะมีใครเข้ามาจีบคุณบ้างหรือเปล่าเนาะ จะมีใครเข้ามาแบบ มาสานสัมพันธ์กับคุณบ้างไหม เดี๋ยวเรามาดูไพ่นะคะ 10เหรียญค่ะ ใบแรก ใบที่2 7เหรียญ ว้าว ใบนี้ ใบที่4 4ไม้เท้า Four of Wands โห ใบที่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ใบที่3 Four of Wands ใบที่4 Strength และ ใบที่9 Nine of Wands ใบนี้นะ เรามองว่ามีแน่นอน นะคะ และการสานสัมพันธ์เข้ามาสานสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นไปได้ถึงขั้นเป็นครอบเป็นครัวกันเลยทีเดียวนะ คนคนนี้นะ ณ เวลาเนี้ยเขายังไม่ได้แสดงตัวกับคุณชัดเจนหรอกค่ะ เพราะว่าเขายังเก็บเนื้อเก็บตัว นะคะ แต่ในไม่ช้านี้ คนคนนี้จะเป็นผู้ชายที่ทำงานเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ มีแบบ มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มียศ มีตำแหน่ง มีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างมีความมั่นคงมากๆ และมีพลังอำนาจ มี power อะค่ะ ในการที่จะปกครองคน น่าจะเป็นแบบเจ้าคนนายคนหัวหน้าคนแล้วอะค่ะ นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับราชสีห์อะค่ะ เป็น The Strength นะคะ คนคนนี้นะ เขาจะเข้ามา flirt คุณ เขาจะเข้ามาจีบคุณในไม่ช้า อาจจะเกิดในลัคนาราศีสิงห์ก็เป็นได้นะคะ คนคนนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของพวกธาตุไฟก็จะมีโอกาสอยู่ เมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนี้จะอาจจะเป็นคนที่มี คุณดูเขาภายนอกคุณอาจจะมองว่าเขาเป็นคนแบบ ดูนิ่ง ดูดุ ดูแบบ เขาจะชอบเราจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย เพราะบุคลิกภายนอกเขาอาจจะดูแบบเหมือนจะยังไม่ได้สนอกสนใจเห็นไหม สิงโตหลับตา Strength เห็นไหมคะ ทำหน้าแบบมึนๆ อึนๆ นิ่งๆ เฉยๆ ไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย ทำหน้าแบบ เฮ้ยฉันแบบเฉยๆ อะไรประมาณนี้ แต่คนคนนี้ล่ะค่ะ ที่จะเข้ามา flirt คุณ เข้ามาสานสัมพันธ์มาจีบกับคุณ แต่ณเวลาเนี้ย เขายังเก็บตัวเขาอยู่ มีไพ่ Nine of Wands เขากำลังนั่งคิดอยู่ คนคนนี้รูปร่างหน้าตาดีด้วยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างสูงขาว รูปร่างดีนะ อาจจะมีผมหยักศก หรืออาจจะหน้าตาออกจะแนวลูกครึ่งก็ได้ หรืออาจจะเป็นลูกครึ่งก็ได้ หรืออาจจะเป็นต่างชาติก็ได้เหมือนกันนะ หรืออาจจะเป็นคนไทยที่ค่อนข้างมีหน้าตาที่คม นะคะ คือเอาง่ายๆคือหล่อค่ะ หล่อดูดีบุคลิกภาพดี ดู smart ดูเท่ ทำงานที่มีความมั่นคงเป็นเจ้าคนนายคนเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างควบคุม อาจจะมีลูกน้องเยอะนะ อาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงที่ค่อนข้างใหญ่โตเลยทีเดียวนะคะ คนคนนี้เป็นทั้งคนที่มีเสน่ห์ มีพลังอำนาจ มีแบบ power มากอะค่ะ เขาจะมาสานสัมพันธ์กับคุณ ถึงขั้นเป็นครอบครัวกันได้เลยนะจ๊ะ คุณดูเห็นไหม มีทั้ง10เหรียญ ทั้ง4ไม้เท้าเลย คนคนนี้ นะคะ ถ้าเขาตัดสินใจได้แล้ว ถ้าเขากล้าพอแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะเข้ามาจีบคุณ นะ เขากำลังคิดอยู่ เขากำลังนั่งคิดอยู่ว่า จะเอายังไงดี จะไปจีบยังไงดี จะไปจีบฉันก็กลัวแบบ อีโก้ฉันล่ะ เพราะเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะมีหน้ามีตานิดนึงอะค่ะ แล้วก็ห่วงในเรื่องของอีโก้นิดนึง แต่ว่าลึกๆเนี่ย โคตรจะชอบคุณเลย นะโคตรจะชอบอะคิดไปถึงคุณคิดไปถึงขั้นแบบ อยากจะลงหลักปักฐาน อยากจะเป็นครอบเป็นครัวกับคุณเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เห็นไหมเตรียมไปแล้วสี่เท้า รอแค่คุณและเขาไปยืนอยู่ตรงกลางนี้เองค่ะ เห็นไหมคะ เห็นนกสองตัวนี้ไหมเตรียมที่จะมายินดีแล้วค่ะ เขาเตรียมไปแล้วความมั่นคงให้กับคุณ ความมั่นคงในชีวิต เขาคิดไว้แล้วว่า คนนี้แหละ ใช่ คือภรรยาของฉัน คือสามีของฉัน คือแม่ของลูก คือพ่อของลูกของฉัน มีทั้งไพ่10เหรียญทั้งไพ่สี่ไม้เท้า แล้วที่สำคัญนะ คนคนนี้ มีฐานะที่ค่อนข้าง ไม่ใช่ค่อนข้างดิ คือค่อนข้าง ไม่ใช่ค่อนข้างสิ พูดผิด คือรวยค่ะ คือมีอันจะกินน่ะ มีความมั่นคงทางในเรื่องหน้าที่การงานการเงินการทองฐานะ คือพร้อมหมดทุกอย่างแล้วอะนะ เขารอแค่ว่า รอเขาพร้อม เขาจะมามอบสิ่งนี้ให้กับคุณ นะคะ เขาเตรียมเหรียญ เตรียมความมั่นคง เตรียมเงิน เตรียมทองนะคะ พร้อมที่จะมาเปย์คุณแล้วในไม่ช้า ในสิ่งที่คุณรอคอยอยู่เนี่ยเห็นไหม รอคอยอยู่ในไม่ช้าเนี่ยคุณจะได้พบกับคนคนนี้นะคะ เห็นไหมคะ สิงโตตัวเนี้ย คุณดูสิ และเมื่อเขามาสานสัมพันธ์กับคุณนะ เขาจะเป็นคนที่เชื่อฟังคุณมากด้วย ต่อให้ภายนอกเขาจะดูแข็งแกร่ง มี power มี อำนาจมากมายขนาดไหนกับคนอื่น แต่กับคุณเขาเปรียบเสมือนแมวน้อยๆอะค่ะ เห็นไหม คุณเป็นผู้หญิงที่แบบยืนควบคุมสิงโต ตัวเขาก็ยืนแบบหน้าหงอยเลยเห็นปะคะ <laughs> กลัวค่ะ นะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างเกรงใจคุณ ให้เกียรติคุณมากๆเลยนะ คนคนนี้ที่จะเข้ามานะ เขาค่อนข้างที่จะมองคุณแบบมีคุณค่าสำหรับเขา เป็นผู้หญิงที่มีค่าสำหรับเขา เขาเองเขาก็ รู้สึกแบบแอบกังวลเล็กๆว่า ถ้าไปสานสัมพันธ์กับคุณ คุณจะโอเคไหมนะคะ หรืออีกในหนึ่งนะ คนคนนี้คุณอาจจะเจอกับเขาแล้วก็ได้ คุณอาจจะสานสัมพันธ์คบกันกับเขาอยู่ก็ได้นะเวลานี้นะคะ แต่เพียงแค่ ตัวเขาอะ กำลังที่อาจจะยังอยากที่จะมาขอคุณแต่งงาน นะคะ อยากที่จะมาขอคุณเป็นครอบครัวของเขา เป็นภรรยาของเขาในไม่ช้านี้ก็เป็นได้นะคะ ในกรณีที่คุยคบกันอยู่แล้ว นะ อันนี้ก็ กองเทียนสีม่วงคุณเตรียมรอข่าวดีได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีหนุ่มรูปงามนะ เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณอย่างแน่นอนค่ะ ในไม่ช้านี้แล้วจะมาให้ความ มั่นคงในเรื่องของฐานะการเงิน การงานครอบครัวความรักทุกอย่าง คนคนนี้มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค่ะ แล้วเขาก็จะเป็นคนที่ยอมให้กับคุณ แล้วก็จะรักคุณมากด้วย ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะ สวัสดีค่ะ